เป็นวัน ครบรอบ 34 ปีของประกันสังคมนะครับ และการขับเคลื่อนของประกันสังคมในปี 2568 เราก็จะมีนโยบายจะมีการขยายอายุเกษียณจาก 55 ปีเป็น 60 ปี หลังจากที่ครบ 60 ปีไปแล้วนะครับ เราก็จะมาพิจารณาต่อนะครับ ค่อยๆขยับไปทีละปีทีละปีจนถึง 65 ปีในส่วนที่ 2 ก็คือตามเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 หรือ 39 ที่มีสิทธิรับเงินบำนาญชราภาพ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39/1 ซึ่งในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะ มีสิทธิประโยชน์แล้วก็ส่งเงินสมทบใน 3 กรณี เช่นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิต และอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร เดือนหนึ่งเราช่วยเหลือ 800 เราก็จะเพิ่มเป็น 1,000 บาทนะครับ นี่ในกรณีของการสงเคราะห์บุตรนะครับ กรณีทุพพลภาพเดิมเราได้ให้50%เราก็จะเพิ่มเป็น70%ทางประกันสังคมคิดว่าเราจะเริ่มดำเนินการในปี 2568 มาตรการ 3 ขอเราได้ยื่นเข้าครม.ซึ่ง 3 ขอก็จะมีขอเลือกขอคืนขอกู้ ตัวผมเองก็คงจะต้องถอนเรื่องและนำเข้าในรัฐบาลใหม่วันลาคลอดนะครับ ซึ่งจาก 90 วันก็เป็น 98 วัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เราจะนำเข้าเสนอในครม.อีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าจะคลอดในครม.ใหม่